สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนีนะคะ วันนี้ครูนีจะมาสอนภาษาจีนอ่าวันนี้เรามาขึ้นบทที่เจ็ดกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือบทที่เจ็ดเลยนะคะ ค่ะบทที่เจ็ดนะคะ มีชื่อบทว่า人有手人有手人ก็คือคนนั่นเองที่เราเรียนไปแล้วนะคะโยแปลว่ามีโชแปลว่ามือนะคะ มืออ่ะเด็กๆเราเอามือขึ้นมาอ่าเห็นไหมคะ人有手แปลว่าคนมีมือนั่นเองค่ะอ่ะเริ่มแรกเรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะอ่ะเชิงสือคำศัพท์นะคะคำศัพท์อยู่หน้าที่สี่สิบและสี่สิบเอ็ดค่ะเด็กๆเปิดหน้าที่สี่สิบเลยนะคะอ่ะคำศัพท์คำแรกโร跟老师读เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะโรโรแปลว่าเนื้ออ่าเนื้อมีหลายชนิดมีทั้งเนื้ออะไรบ้างคะที่เด็กๆรู้จักอ่ามีเนื้อหมู มีเนื้อวัว มีเนื้อปลาเนื้อแกะอ่ามีสารพัดเลยหลากหลายเนื้อเลยนะคะต่อไปคำที่สองค่ะโยโย跟老师读เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะโยโยโยแปลว่ามีอ่าจำได้ไหมคะโยเมื่อสักครู่เราเจอคำว่าโยในหัวข้อเลยใช่ไหมคะหัวข้อเรื่องเลยโยแปลว่ามีต่อไปค่ะคำที่สามยียีแปลว่าฝนยียีแปลว่าฝนอ่ะ跟老师读เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะยียีต่อไปค่ะเปิดหน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะอ่ะคำที่สี่ค่ะเฮยเฮยแปลว่าดำหรือมืดมืดมืดในความหมายนี้ก็คืออะไรคะท้องฟ้ามืดอ่ามืดก็คือตอนเย็นๆตอนดึกใช่ไหมคะมืดอ่ะ跟老师读เฮยเฮยอ่าเฮยแปลว่าดำหรือมืดต่อไปคำที่ห้าค่ะไปไปแปลว่าขาวสีขาวนั่นเองอ่ะ跟老师读เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะไป ปายแปลว่าขาว ต่อไปค่ะคำที่หกนะคะเหมินโข เหมินโข แปลว่า หน้าประตู เหมินตัวเดียวตัวข้างหน้านะคะเหมินตัวเดียวแปลว่าประตูโขแปลว่าปากอ่าเด็กๆลองสังเกตดูปากประตูก็คือทางเข้าใช่ไหมคะ เขาจึงเรียกว่าหน้าประตูนั่นเอง跟老师读一遍ออกเสียงตามเราซื้ออีกครั้งนะคะเหมือนโข เหมือนโข อ่ะ เด็กๆสามารถทบทวนคำศัพท์ได้นะคะเพราะว่าเราซื้อเขียนคำอ่านไว้ให้เด็กๆแล้วตัวสีแดงคือคำอ่านภาษาไทยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูวลีกันนะคะอ่าวลีอยู่หน้าที่สี่สิบเอ็ดเหมือนกันอยู่ข้างล่างนะคะลูกตวนหยี่ตวนหยี่คือวลี วลีคืออะไรเราซื้อบอกหลายครั้งแล้ววลีคือคำสั้นๆแต่มีความหมายใช่ไหมคะอ่าเรามาดูวลีคำแรกกันนะคะ คำแรกหนิวโร่ หนิวโร่跟老师读牛肉อ่า牛肉แปลว่าเนื้อวัวนะคะเด็กๆ牛肉จำได้ไหมคะคำว่าโร่ข้างหลังแปลว่าเนื้อตัวข้างหน้านิ้วแปลว่าวัว อ่าถ้าเกิดเราจะพูดเนื้ออะไรเราใส่ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะเราจะใส่ชื่อสัตว์ไว้ข้างหน้าคำว่าโร่ค่ะเช่นตัวแรกหนิวโร่คือเนื้อวัวใช่ไหมคะ ต่อไปคำที่สองค่ะหยีโร่ หยีโร่หยีแปลว่าปลานะใช่แล้วหยีโร่ก็เลยแปลว่าเนื้อปลานั่นเองค่ะต่อไปคำที่สามนะคะเด็กๆหยีสุย หยีสุยแปลว่าน้ำฝน หยีตัวเดียวหยีหยีตัวเดียวแปลว่าฝนนะคะเด็กๆหยีแปลว่าฝนสุยแปลว่าน้ำนั่นเองต่อไปค่ะคำที่สี่นะคะเฮยหมา เฮยหมาแปลว่า อะไรคะหมาคือตัวอะไร หมาคือตัวม้านั่นเองหมาเฮยหมาเฮยคือตัวข้างหน้านะคะเฮยตัวนี้แปลว่าดำหรือมืดหรือว่าสีดำเฮยหมาแปลว่าม้าสีดำหรือว่าม้าดำนั่นเองต่อไปคำสุดท้ายของบรรทัดแรกนะคะเด็กๆปายหมา ปายหมาแปลว่าม้าสี ขาวม้าสีขาวนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองค่ะคำแรก เสี่ยวเฮยหนิว เสี่ยวเฮยหนิว เสี่ยวแปลว่าเล็ก แปลว่าน้อยก็ได้ เฮยแปลว่าสีดำ หนิวแปลว่าวัว ประโยคนี้ตรงตรงตัวเลยค่ะ วัวดำ ตัวน้อย ภาษาจีนนะคะ มีทั้งแปลจากข้างหน้าไปข้างหลัง แล้วก็จากข้างหลังมาข้างหน้าก็มีนะคะ แล้วแต่บริบทนะลูก ต่อไปค่ะ ต้าปายหมา ต้าปายหมา ต้าคือ คืออะไรคะ ตรงข้ามกับคำว่าเสี่ยว เสี่ยวแปลว่าเล็ก ต้าก็ต้องแปลว่า ใหญ่ ใช่แล้วค่ะ ใหญ่อะไรใหญ่ ปายหมา ปายหมาคืออะไรคะ ปายคือสีขาว หมาคือตัวม้า อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน ม้าสีขาวตัวใหญ่นั่นเอง อ่า คำต่อไปค่ะ โยเหริน โยเหริน โยแปลว่ามี โยแปลว่ามี เหริน เหรินแปลว่า คน อ่า ประโยคนี้แปลตรงตัวเลยค่ะเด็กๆ โยเหรินก็แปลว่ามีคน มีคนอะไรคะ มีคนมาโรงเรียน มีคนอะไรต่างๆได้หมดเลย ต่อไป โยซาน โยซาน แปลว่ามีภูเขา อ่า มีภูเขานะคะ ซาน แปลว่าภูเขา โย แปลว่ามีนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายของบรรทัดที่สองค่ะ โยสุย โยสุย มีน้ำนะคะ มีน้ำ ต่อไปค่ะ บรรทัดสุดท้ายของวลีนะคะ คำแรก โยเชอ โยเชอ แปลว่ามีรถ โยเชอ โยเชอ แปลว่ามีรถนะคะ ต่อไปค่ะ คำต่อไป โยหนิวโร่ โยหนิวโร่ แปลว่ามีเนื้อวัวนะคะ หนิวโร่แปลว่าเนื้อวัว เหมือนคำแรกเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เติมคำว่าโยที่แปลว่ามีมาข้างหน้า โยหนิวโร่ แปลว่ามีเนื้อวัว ต่อไป โยเสียวเหนียว โยเสียวเหนียว โยแปลว่ามีและ เสียวเหนียว เสียวก็คือเล็กหรือน้อยนะคะ โยเสียวเหนียว มีนกน้อย ส่วนต่อไปค่ะ คำสุดท้ายของวลีแล้วนะคะ โยเกาซาน โยเกาซาน เกาแปลว่าสูง อ่า โยแปลว่า มี ซานก็คือภูเขาอ่ามีภูเขาสูงนั่นเอง วลีเด็กๆไม่จำเป็นต้องอ่านได้ทั้งหมดนะคะ เพียงแค่เราศึกษาความหมายแล้วก็วิธีการแปลนะคะ ว่าคำนี้แปลจากข้างหน้ามาข้างหลัง หรือว่าคำนี้แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า หรือเพียงแค่เราจำได้ก็พอ เด็กๆมันยังยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะคะ ที่จะอ่านได้ทั้งหมดนี้ เราซื้อก็เลยจะให้แค่เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ประโยคง่ายๆก่อนนะลูก ต่อไปค่ะเด็กๆ อ่าเรามาดูจี้จื่อกันบ้าง จี้จื่อแปลว่าประโยค ประโยคมีอะไรบ้าง ประโยคมีทั้งหมดสี่ประโยคค่ะ ง่ายมากๆเลย เด็กๆเปิดหน้าที่สี่สิบสองนะคะ อ่ะ หน้าที่สี่สิบสอง ประโยคแรกค่ะ เห็นเด็กๆ เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นมาไหมคะ อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนพวกเราใช่ไหมคะ ก็เป็นคน คนมีอะไรคะ ประโยคนี้ 人有手人有手แปลว่า คนมีมือนั่นเองค่ะ เหมือนชื่ออะไรคะ เหมือนชื่อบทนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูประโยคที่สองกันค่ะ ประโยคที่สอง รถจอดอยู่เนี่ย มีอะไรบ้างคะ รถกำลังเปิดอะไรอยู่ เปิดประตู อ่า มันต้องเกี่ยวกับรถ แล้วก็เกี่ยวกับประตูแน่ๆเลยประโยคนี้ อ่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เชอโยเหมิน เชอโยเหมิน แปลว่า รถมีประตูนั่นเองค่ะ เชอโยเหมินนะคะ ประโยคนี้ เชอก็คือรถ โยก็คือมี เหมินก็คือประตู แปลตรงตัวเลย ประโยคนี้แปลว่า รถมีประตูนะคะ ต่อไปประโยคต่อไปค่ะ อ่า ประโยคนี้อยู่บรรทัดอยู่ข้อสุดท้ายของหน้านี้นะคะ เหมินโขโยเชอ เหมินโขโยเชอ อ่า เหมินโขคุณนีบอกว่าแปลว่าอะไรคะ เราซื้อบอกว่าแปลว่าอะไร เหมินโขคุณนีบอกว่าแปลว่าหน้าประตูใช่ไหมคะ อ่า โยเชอ มีอะไรคะ มีรถ อ่า ประโยคนี้ก็เลยแปลว่า หน้าประตูมีรถนั่นเอง ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายแล้ว ประโยคสุดท้ายแล้วนะลูก อ่า เปิดหน้าต่อไปนะคะ เหล่าเหรินโยปายหมา เหล่าเหรินโยปายหมา คนแก่ใช่ไหมคะ เหล่าเหรินคนแก่ อืม บทที่แล้วเราเรียนไปแล้ว เหล่าเหรินแปลว่าคนแก่ คนแก่ โยปายหมา โยปายหมา โยแปลว่ามี คนแก่มีอะไรคะ ปายหมา หมาคืออะไรลูก หมาคือตัวอะไรคะ ตัวม้านั่นเอง หมา อะไรหมาหมาเป็นยังไง ปายไงคะ สีขาว อ่า คนแก่มีม้าสีขาวนั่นเอง เห็นไหมคะ คนแก่กำลังขี่ม้าสีขาวอยู่ เป็นยังไงคะเด็กๆบทนี้ไม่ยากมากนะคะ เด็กๆสามารถทบทวนคำศัพท์ได้ คำศัพท์บทนี้มีทั้งหมดหกคำไม่ยากด้วย การบ้านของวันนี้นะคะ ครูนีจะให้เด็กๆจำคำศัพท์ภาษาจีน หกคำ หกคำ คำศัพท์ใหม่บทนี้มีทั้งหมดหกคำ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ที่เป็นคำอ่านเด็กๆหัดอ่านเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปตัวเอง พร้อมทั้งทำอะไรคะ เอาหนังสือภาษาจีนมา แล้วก็เปิดหน้าที่เป็น หน้าที่เป็นคำศัพท์นะคะ หน้าแรกของบทที่เจ็ดนั่นเอง ให้เด็กๆหยิบหนังสือแล้วก็ถ่ายรูปตัวเอง ถือหนังสืออยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวครูนีจะสร้างอัลบั้มงานวิชาภาษาจีน ให้เด็กๆเขียน อะไรคะ เขียนอะไร เขียนคำอ่านลงไป ตรงตามข้อนั้นนะคะ มีทั้งหมดหกข้อ เด็กๆเอาดินสอเขียนคำอ่านลง เดี๋ยวครูนีจะทำเป็นตัวอย่าง แล้วส่งไปให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆพอท่องได้แล้ว อัดคลิปนะคะ ท่องคำศัพท์ภาษาจีนหกคำ เช่น คำว่า โร่แปลว่าเนื้อ อ่า โดยที่ไม่ต้องดูหนังสือนะคะ โร่แปลว่าเนื้อ หยีแปลหยีแปลว่าฝน อ่า แบบนี้ทั้งหมดหกคำนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาในกลุ่มนี้ได้เลยนะคะลูก ใจเจียน เราซื้อไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ